สวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว คิดว่าผมจะเลิกทำช่องไอ้ดี ใช่ ไอ้ความคิดเลิกทำช่องนี่มันเป็นหนึ่งในความคิดที่ผม คิดไว้แต่ ไหนๆก็ทำมาตั้งขนาดนี้แล้ว ผมเลยคิดว่า อย่ายอมแพ้ทำต่อไป และเนื่องจากว่าผมยังไม่รู้ว่าผมถนัดทำอะไร ผมก็เลยทำคลิปไปทั่วเลย หรือก็คือช่องของผมมันมั่วซั่วมากเลย มีคลิปหลายแนวมากเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมทำแอนิเมชันโง่ๆหรือว่าพากย์เสียงตัดต่อกากๆอะไร มั่วซั่ว ส่วนเหตุผลที่ผมหายไปนานก็ ผมไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ มัน แย่มากเลย ครอบครัวมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะย้ายไปอยู่หอกับเพื่อนละ โอเค ผมรู้สึกว่าผมบ่น มานานมากเลย กินเวลาตั้งเกือบนาที โอเค มาเริ่มเข้าประเด็นคลิปนี้เลย อาหารที่เป็นเส้นมากินกับข้าว มันเข้ากันตรงไหน เผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินอาหารเส้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้ ผมชอบมากเลย แต่ผมจะรู้สึกแย่ทุกครั้งเลยที่ต้องมากินอาหารแบบนี้กับข้าว ผม ไม่รู้นะ ในความคิดของผมอาหารที่เป็นเส้นกินกับข้าวแล้วมันไม่อร่อยมันไม่เข้ากันเลยอะเส้นส่วนใหญ่มันก็ทำมาจากแป้งแล้วแป้งจากข้าว มันอารมณ์เหมือนมึงแดกข้าวที่โปะไปข้าว และในสมัยเด็กอะ โรงเรียนที่ผมอยู่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสมันเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.3 และทีนี้แม่ครัวที่นั่นน่ะแม่งทำอาหารอร่อยมาก โอ้โห บอกเลย แม่งเป็นสุดยอดแม่ครัว รู้สึกว่าไม่มีนักเรียนคนไหน ไม่ข้ามมื้ออาหารเลย คือกินกันทุกคนแม่งอร่อยมากทำอาหารได้อร่อยโคตรๆเลย และมันจะมีอยู่เมนูหนึ่งมันก็คือยำเส้น และผมก็ชอบมากเลย ผมชอบไอ้พวกเมนูยำมากเลย แล้วทีนี้ ใช่ครับ แม่งแดกกับข้าว โอ้ ตั้งแต่ผมอยู่โรงเรียนนั้นมาผม กินข้าวเที่ยงตลอดเลย แม่งอร่อยมาก และแม่งเป็นข้าวฟรีนะ <laughs> ไม่ต้องเสียเงินซื้อ แต่ตอนเข้าโรงเรียนมัธยมนี่ซื้อกินตลอด โดยเฉพาะมาม่า ทั้งๆที่มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านข้าวนะ กูไม่แดก กูจะแดกมาม่า ไอ้ยำวุ้นเส้นกับข้าวเนี่ยมันเป็นมื้ออาหารที่ผมข้ามตลอดเลย ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่าวันนั้นกินน่ะ ผมจะไม่กินเลย ผมจะไปซื้อขนมหรืออะไรมากินอยู่บนห้องนั่นแหละ คือกูไม่แดก กูเคยแดกแล้ว กูไม่ happy กูอยากแดกแค่ยำวุ้นเส้น กูอยากแดกยำวุ้นแค่กับข้าว ผมไม่ได้มีอะไรกับข้าวนะ คือผมก็ชอบกินข้าว ผมรู้สึกว่ากินยำวุ้นเส้นกับข้าวแล้วมันรู้สึกไม่เข้ากัน โอเคบ่นแค่นี้แหละ ให้ทุกคนเขารู้กันว่าผมยังไม่ได้ทิ้งช่องนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการท่องโลกอินเทอร์เน็ตครั้งแรกในชีวิตของผม ขอบอกเลยว่าจังไรมาก ทุกคนต้องมาฟังให้ได้นะ เพราะว่า มันเชี่ยจริง โอเคสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย